อาการปวดสะโพกร้าวลงขาหรือว่าสลักเพชรจม กับอาการหมอนรองกระดูกปลิ้นทับเส้นประสาทหมอนรองกระดูกเคลื่อนทับเส้นประสาทคนละอันกันถึงแม้จะอาการคล้ายๆกันคือมีอาการปวดร้าวชาลงขาเหมือนกันใช่ไหมครับแต่ว่ารอยโรคไม่เหมือนกันเลยจะมาทำท่าบริหารเหมือนกันไม่ได้อย่างเช่นอาการปวดสะโพกร้าวลงขาเนี่ยหรือว่า piriformis syndrome สลักเพชรจมอ่าอันเนี้ยเกิดจากการที่กล้ามเนื้อ piriformis กล้ามเนื้อก้นของเราเนี่ยมัดลึกๆเนี่ยมันเกร็งมันตึงตัวมันไปหนีบหรือว่าเบียดรัดเส้นประสาท sciatic nerve เนี่ยอันนี้คือต้นเหตุสาเหตุที่ทำให้มีอาการปวดร้าวชาลงขาปวดสะโพกร้าวชาลงขา แต่ยังหมอนรองกระดูกเคลื่อนทับเส้นประสาทหมอนรองกระดูกปลิ้นกดทับเส้นประสาทเนี่ยอันเนี้ยรอยโรคจะเกิดขึ้นที่บริเวณหลังล่างหรือว่ากระดูกสันหลัง ช่วง lumbar ที่เขาพูดกันบ่อยๆว่า แอล หนึ่ง แอล สอง แอล สาม แอล สี่ แอล ห้า เนี่ยส่วนใหญ่จะเกิดที่ แอล สี่ แอล ห้า ถ้าเป็นส่วนใหญ่เกิดเกิดการที่หมอนหมอนรองเนี่ยหมอนรองชั้นๆเนี่ยครับ มันมีการโป่งหรือว่าปลิ้นหรือว่าเคลื่อนไปทับเส้นประสาทที่ออกจากไขสันหลังไขสันหลังคืออยู่ตรงกลางอันนี้คือรากประสาท เนี่ยไปเบียดหรือว่ากดทับมัน นะก็ทำให้มีอาการปวดหลังร้าวชาลงขาได้เหมือนกันโดยที่อาการปวดสลักเพชรสลักเพชรจมเนี่ยหรือว่า piriformis syndrome เนี่ยจะมีอาการปวดสะโพกปวดก้นลึกๆนะ มีอาการ ร้าวชาลงขาแต่ว่าไม่ใช่มาจากหลัง มาจากก้นของเราเนี่ยสาเหตุมาจากส่วนใหญ่มาจากการนั่งนานๆ ขับรถนานๆนั่งไขว่ห้างเป็นต้นเนี่ยอาการนะสำหรับปวดสลักเพชรนะแต่อย่างหมอนรองกระดูกสันหลังเคลื่อนทับเส้นประสาทเนี่ยอันนี้จะมีอาการปวดหลังร่วมกับอาการร้าวชาลงขา บางคนก็มีอาการชาขา ขาอ่อนแรงก็ได้ขึ้นอยู่กับว่า จุดที่หมอนรองกระดูกมันเคลื่อนไปทับเส้นประสาทนั้นไปไปทับที่เส้นไหน ส่วนใหญ่เวลาไอจามก้มตัวยกของอะไรเงี้ยจะทำให้มีอาการ ปวดหลังร้าวลงขามากขึ้นการตรวจร่างกายเนี่ยก็จะมีความแตกต่างกันนะอย่างเช่นถ้าเป็น ปวดสะโพกร้าวลงขาเนี่ยเราก็จะมีท่าตรวจชื่อว่า เอฟ เอ อาร์ test เนี่ยก็คือการงอเข่าแล้วก็ยืด ยืดไปทางด้านตรงข้ามนะดูว่ามีอาการปวดสะโพกมากขึ้นไหมถ้าปวดมากขึ้นก็แสดงว่าใช่อย่างหมอนรองกระดูกเคลื่อนทับเส้นประสาทเนี่ยเราก็จะมีการตรวจที่ เป็นการนอนหงายชื่อว่า เอส แอล อาร์ ที test เนี่ยก็คือยกขาคนไข้ขึ้นตรงๆถ้ามีอาการปวดร้าวชาลงขามากขึ้นปวดหลังมากขึ้นรู้สึกขัดๆเนี่ยก็แสดงว่าใช่สำหรับการรักษาเนี่ยถ้าเป็นปวดสะโพกร้าวลงขาเนี่ย ถ้ามันตึงก็ต้องไปยืด อ่าก็ต้องไปนวดไปกดจุดคลายเส้นซะอ่าปรับพฤติกรรมใหม่อ่านั่งนานๆก็เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนค่านั่งใหม่ไม่นั่งไขว่